ตัดความกังวลเกี่ยวกับการดูหนังในโรงปิดช่วงเฝ้าระวังสถานการณ์โควิดไปได้เลยค่ะ เพราะรูปแบบการดูหนัง Drive-in ที่ผู้ชมต้องขับรถเข้าพื้นที่ฉาย เป็นวิธีการดูแบบ Social Distancing ของจริง ซึ่งบรรยากาศไม่ต่างจากการดูหนังกลางแปลง เพียงแต่เพิ่มความเก๋ที่ไม่ต้องสตาร์ทรถ เพราะมีการต่อท่อแอร์ให้ นี่เป็นเทรนด์การดูหนังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงสถานการณ์โควิด ที่หลายคนวาดฝันว่าจะมีการนำโมเดลนี้จากต่างประเทศเข้ามาในไทย หากนี่ก็ทำได้เพียงแค่กิจกรรมชั่วคราวเท่านั้น เพราะในระยะยาว การดูหนังแบบ Drive-in มีข้อจำกัดสูง ทั้งเรื่องของแนวภาพยนตร์ที่ต้องเน้นกว่าตลาดผู้ชมในวงกว้าง ไปจนถึงความคุ้มทุนของผู้จัดที่ต้องแบกภาระทั้งค่าสถานที่ และความเสี่ยงเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศของไทยช่วงนี้ กระแสโรงหนัง Drive-in กำลังมาแรงนะคะ ทั้งในต่างประเทศและในไทย แต่สำหรับเมืองไทยต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ที่มีโรงหนัง Drive-in เพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว บ้านเราเคยมีโรงหนัง Drive-in เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่แถวๆย่านลาดพร้าวค่ะ หากในปัจจุบันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งการนำเทคโนโลยีการฉายภาพด้วยกล้อง โฟร์ เค มาใช้เพื่อให้ภาพมีความคมชัด รวมถึงการอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้ชมค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับวงการหนังในยุค New Normal แบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นทางเลือกนะ ผมว่ามันมันทดแทนไม่ได้นะผมคิดว่าการชมภาพยนตร์ที่มันมันสมบูรณ์แบบเต็มอรรถรสก็คงต้องไปดูที่โรงภาพยนตร์นะครับเราคิดว่า เราต้องดูก่อนว่าสภาพอากาศของเมืองไทยเนี่ยมันเป็นอย่างไรถูกไหมฮะคือถ้าอย่างประเทศที่มีอากาศเย็น เวลาเข้ามาชมภาพยนตร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องสตาร์ทเครื่องงั้นอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเราต้องเราต้องทำการบ้านก่อนก็คือ เราต้องคิดว่าทำยังไงที่ลูกค้าเนี่ยมาดู Drive in Cinema เนี่ยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเพราะฉะนั้นแน่ๆก็คือเราจะต้องมีการคิดเรื่องการเอาแอร์เนี่ยเข้าไปใส่ให้ลูกค้าชมภาพยนตร์สองชั่วโมง
เฟิร์นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่เนาะแค่แค่เฟิร์นได้ยินเฟิร์นยังตื่นเต้นแล้วหลายๆคนก็คงอยากแบบช่วงนี้ที่มีความเครียดหลายๆอย่างนี้ก็เฟิร์นว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบโอเคทำให้เรามีความสุขมีความบันเทิงได้ค่ะ
การเพิ่มทางเลือกด้วยการจัดฉายแบบ Drive-in ของโรงภาพยนตร์ เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ดึงดูดผู้ชม หลังสบคปลดล็อกให้ฉายหนังแบบ New Normal ได้ ซึ่งการฉายแบบนี้เองทำให้จำนวนที่นั่งเหลือเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้น อีกทั้งหนังบล็อกบัสเตอร์หลายเรื่องก็ตัดสินใจเลื่อนฉาย เพราะเกรงการระบาดรอบสองของโควิด สิบเก้า เช่นมูหลานที่ขยับเวลาลงโรงฉายเป็นรอบที่สองไปเป็นเดือนสิงหาคม แต่ในวิกฤตนี้ก็ยังพอมีโอกาสสำหรับภาพยนตร์ไทย ที่โรงเปิดช่องให้หนังใหม่ลงฉายทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะของค่ายหนังหรือผู้สร้างอิสระก็ตาม
ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือด้วยความที่อย่างที่ว่านะฮะหนังหนังหนังใหญ่แล้วก็หนังฮอลลีวูดเนี่ยมีการเลื่อนโปรแกรมฉายออกไปเป็นโอกาสของหนังไทยเพราะไม่มีหนังฮอลลีวูดหนังใหญ่ด้วยความที่จำจำนวนโรงไม่เยอะแล้วก็จำนวนรอบในการฉายเนี่ยไม่เยอะมันก็จะทำให้ไอ้ตัวเอ่อ เอ่อหนังไทยเนี่ยมีการฉายอย่างต่อเนื่อง
การปรับตัวของโรงภาพยนตร์เพื่อให้อยู่รอด ยังส่งผลให้หลังจากนี้แทบไม่เห็นการจัดงานเทศกาลภาพยนตร์ที่หลากหลายเหมือนเก่า โดยต้องประคองภาระค่าใช้จ่าย เนื่องจากไม่สามารถทำเงินได้มากเท่าเดิม วรรณิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน